สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแสดงวิธีการ Factory Reset หรือว่า Restore Windows ของ AYANEO 3 นะครับ การ Reset Windows หรือ Restore Windows เนี่ย ก็จะทำเมื่อแบบ เราใช้ไปสักพักแล้วรู้สึกเครื่องมันรวนนะเราลงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยรู้สึกเครื่องมันรวนหรือว่า ต้องการขายเครื่องต่อนะครับ ก็จะทำการ Reset Windows ใหม่ให้เป็นเหมือนกับ ตอนที่ได้เครื่องมาทีแรกเลยนะเหมือนกับเครื่องใหม่เลยนะ ก็ทีนี้ก็แต่ละค่ายเนี่ยก็จะมีวิธีแตกต่างกันนะ สำหรับตัว aya neo เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก่อนหน้านี้ผมไม่มั่นใจนะ อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ลองกดดูกันได้นะไม่มีผลอะไรนะทีนี้ก็จะมาดูของ aya neo 3 นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะ Reset Windows หรือ Restore Windows เนี่ยนะครับการ Restore Windows เนี่ย ตามหลักตามวิธีของ aya neo เนี่ยนะก่อนที่จะทำเนี่ย เราเข้าไปดูถ้าเกิดเรามีแบ่งไดไว้ ได C ได D ได E อะไรพวกนี้เนี่ยคือการ Restore Windows เนี่ยมันจะเป็นการ Reset เฉพาะได C อย่างเดียวนะครับถ้ามีได D ได E ไดอะไรต่างๆเนี่ยที่นอกเหนือจากได C อ่ะนะครับก็ให้ไปจัดการก่อนนะคือถ้าเราจะใช้เครื่องต่อก็ backup ไว้ก่อนเพื่อความชัวร์นะหรือว่าถ้าจะขายเครื่องต่อก็ไป ลบทิ้งหรือ format ไดนั้นทิ้งนะครับได C อย่าไป format นะ ให้ไป restore ไม่ใช่ให้ไป delete หรือว่า format ไดอื่นทิ้งที่เราไม่ต้องการนะครับ จากนั้นเนี่ยก็คือการ ต้องบอกก่อนว่าย้อนมาบอกก่อนว่าการ reset Windows Restore Windows เนี่ยคือถ้าเราไป reset Windows ใน setup ของ Windows เองเนี่ย ถ้าเราไปเข้า Recovery ของ Windows เองเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะมี Reset This PC ตัวนี้นะครับซึ่งการ Reset This PC ตัวนี้เนี่ย ไม่แนะนำให้ทำนะครับการ Reset วิธีนี้เนี่ยคือตัว Windows เองอ่ะมันก็จะ Reset ไปเป็น Windows เริ่มต้นนะครับ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยคือมันใช้งานได้แหละพอเรา Reset เสร็จลง Windows อะไร ลง Driver อะไรเรียบร้อยเนี่ยมันใช้งานได้เหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางอย่างมีบั๊กมีอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเพราะว่า เครื่อง PC handheld เนี่ยเมนบอร์ดของ PC handheld เนี่ยมันเป็นบอร์ดเล็กนะพวกชิปพวกชิ้นส่วนอะไรแบบเนี้ยมันไม่เหมือนกับพวกเมนบอร์ดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางฟังก์ชันบางอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนกันจะไม่สามารถใช้งานได้นะสำหรับตัว PC handheld นะอย่างเช่นหลายๆคนเนี่ยที่เจอปัญหานะรีเซ็ตมาแล้วบางคนอาจจะเป็นจอฟ้าบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นรีเซ็ตวิธีนี้ไม่แนะนำนะทุกค่ายเลยนะสำหรับ PC handheld แบรนด์จีนนะ gpd onex OXO aya neo อะไรพวกนี้นะครับไม่แนะนำให้รีเซ็ต This PC ใน setting ของ Windows นะครับ ให้หาวิธี reset Windows ของแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์อีกทีหนึ่งนะจะดีกว่า ทีนี้ก็พอเราจัดการได้อะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับ AYANEO 3 เนี่ยเราให้มาเปลี่ยนโหมดด้านล่างตัวนี้นะจะมีไฟตัวนี้ อย่างที่เคยผมรีวิวไปแล้วนะไฟตัวนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สี สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สี เหลือง 3 สีนี้นะครับ นี่ให้เราเปลี่ยนมาที่ไฟสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนโหมดจอยของเครื่องนะครับ ไฟสีน้ำเงินก็จะเป็น keyboard mode keyboard and mouse mode ตัวนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนไฟสีน้ำเงินนะ จากนั้นเนี่ยอย่าลืม เสียบชาร์จไว้ด้วยนะครับ เสียบชาร์จเสียบ power bank ก็แล้วแต่นะครับ ป้องกัน เอาไว้ก่อนนะ เกิด reset อะไรต่างไว้อยู่แล้ว Windows ดับขึ้นมานะครับ ตัวนี้ แล้วก็จากนั้นก็ Restart Windows รอสักแป๊บนึงนะครับ พอจอดับปุ๊บ เรารู้สึกว่ามันเริ่มบูตแล้ว เราให้กด RC รัวๆ นี่ RC รัวๆตัวนี้ ถ้ากดสำเร็จเนี่ยมันจะเข้าตัวหน้า ตัวนี้เลย Restore Windows Run Auto ให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นเนี่ยก็ จะถาม อะไรไม่รู้มันตัวเล็กมากเลย เราแตะ เครื่องหมายถูกไปนี่ จากนั้นเราก็รออย่างเดียว เท่านี้ นะครับ คือตอนบูตเนี่ยให้กด RC ตัวนี้ RC ปุ่มเล็กๆตัวนี้นะ กดรัวๆๆๆเลยนะครับ พอถ้ามันติดเนี่ยมันจะเข้าหน้า Restore Windows แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็รอเท่านั้นเอง อย่าลืมเสียบสายชาร์จไว้ด้วยนะ นี่มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะว่าตอนนี้รันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตัวเล็กๆหน่อยนะครับ เราก็รอเท่านั้นแหละอย่าเพิ่งไปกดอะไรนะ ตอนบูตกินไฟไม่เยอะเท่าไหร่ พอเสร็จแล้วมันก็จะรีบูตตัวเองนะครับ ก็หลังจากรอมันโหลด Windows มาสักพักหนึ่ง มันก็จะกลับมาขึ้นหน้านี้นะ เหมือนกับตอนที่ได้เครื่องไปใหม่ทีแรกเลย เปิดทีแรกเลย มันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ จากนี้ก็ถ้าเราจะใช้ต่อก็เซตกลับเข้าไปเหมือนเดิม เข้า Windows ไปเหมือนเดิม หรือถ้าเราจะขายต่อจากตรงนี้เนี่ย เราสามารถ กด
To set up your device using a screen reader, turn on Narrator by pressing Windows plus Control plus Enter.
ปิด โอ้โอ้ โอ้โอ้ เบาเสียงนะ
For more accessibility features,
จากหน้าตรงนี้ถ้าเราจะขายต่อ เนี่ย เราสามารถกดปิด
press Windows plus U, or select the accessibility icon in the bottom corner.
กดปุ่มปิดเครื่องเนี่ยนะ ครับค้างไว้นะ จนมันดับ แล้วค่อยปล่อยนี่ ท่านี้รอสักแป๊บหนึ่งไฟอะไรมันก็จะดับไปนะครับ ไฟ status ไฟอะไร ถอดได้นะครับ นี่ รอสักแป๊บหนึ่งไฟมันก็จะดับเป็นการนี่เรียบร้อยท่านี้ก็สามารถแพ็คจัดส่งต่อขายต่อได้หรือว่า ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ถ้า อธิบายอีกทีหนึ่งคือวิธีการ Reset Windows ผ่านตัว Windows กับ Reset ผ่านวิธีของ aya เองเนี่ยของ วิธีตามแต่ละแบรนด์เองเนี่ยข้อแตกต่างก็คืออย่างที่ผมบอกเมนบอร์ดเล็ก ของ Handheld กับเมนบอร์ด PC มันไม่เหมือนกัน พวกชิปต่างๆอะไรมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฟังก์ชันบางอย่างในตัว Handheld เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะ Windows ที่เขามาลงในนี้เนี่ยเขาจะต้องมีการ Optimize มา คือการดัดแปลงทำอะไรเนี่ยให้มันเข้ากับตัวเครื่องของเขานะครับ ถึงจะใช้งานได้ 100% นะ ถ้าเราไป Reset Windows ในตัว Windows เองเนี่ยนะครับ ตัว Windows มันจะ Reset ไปอย่างค่าเริ่มต้นของตัว Windows เอง ไม่ใช่ reset ไปที่ค่าเริ่มต้นของตัว handheld นะ เพราะฉะนั้นทำให้เนี่ยบางอย่างเวลาเราใช้ไปเนี่ยมันจะเกิดบั๊กเกิดอะไรขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้วิธีตามแต่ละแบรนด์ดีกว่านะครับ จะ reset กลับมาที่ตัว Windows ที่เขา Optimize มาแบบเมื่อกี้เนี่ย ชัวร์แน่นอน 100% แถมพวก driver อะไรต่างๆ เราก็ไม่ต้องไปลงไปหาลงซ้ำนะ ก็จะกลับมันก็จะมีมา เหมือนตอนเริ่มต้นเองเลยนะครับ แบบเนี้ยจะง่ายกว่าสะดวกกว่าและชัวร์กว่าแน่นอนครับ สำหรับวิธี Reset Windows ของ aya Neo 3 ก็ตามนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ